ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับกะเหมือนเดิมเช่นเคยมื้อนี้กะ ส่งของครับผม ส่งเพนียด สามใบนะครับเนาะกะ อีกสองใบกะ อาจารย์เพิ่นก็โทรมามื้อเช้านะครับว่าจะโอนให้มื้อแลงเดี๋ยวมื้อแลงก็จังโทรเอาที่อยู่นำกันครับผม โอนมื้อแลงก็ส่งมื้ออื่นครับถ้าโอนเดี๋ยวนี้ก็ส่งเดี๋ยวนี้ครับโอนมื้อนี้ส่งมื้อนี้โอน เพราะว่าส่วนมากผมสิเป็นแบบคล้ายๆว่าถ้าโอนมื้อวานก็ต้องส่งมื้อนี้นะครับเนาะ หรือว่าถ้าโอนมื้อนี้ก็ส่งมื้ออื่นครับผมเพราะว่าการส่งของสั่งของออนไลน์ส่วนมากสิเป็นแบบนี้ครับ นอกจากซะว่าผม บ่ทันไปส่งนะครับเนาะก็โอนตอนเช้าส่งตอนบ่ายแบบนี้ก็มีกันครับ เป็นโอนอย่างเดียวนะครับเนาะ ทางค่ายทางช่องผมสิบ่มีเก็บปลายทางครับผมบ่ว่าสิเป็นนกหรือว่าเพนียดหรือว่ากรงนกหรือว่า อีหยังต่างๆครับเกี่ยวกับนกเขา ถ้า ถ้ามีแบ่งกันก็คือเป็นแบบโอนอย่างเดียวครับก็คือโอนเงินเสร็จก็คือรอรับอย่างเดียวครับผมบ่ได้จ่ายเพิ่มบ่ได้ เก็บเงินปลายทางนะครับเนาะเป็นแบบโอนอย่างเดียวกะมื้อนี้ก็มีนกพร้อมครับเดินทางสองกล่อง ไปอุดรตัวหนึ่งครับกับไปมุกดาหารตัวหนึ่ง ก็เป็นนกขึ้นชานนะครับก็พร้อมฝึกแล้วครับไปแต่ว่าหางบ่ทันฝึกดอกอยู่น้ำผมบ่ทันฝึกแต่ว่า อยู่น้ำผมก็เป็นนกคึกชานเนาะครับอ่ะบางบางคนก็เอิ้นนกคึกคึกนกคึกชานอ่ะ มันก็ขึ้นแน่แล้วครับขัน คึกชานอ่ะบางคนก็เอิ้นนกพร้อมฝึก อืมแต่ถ้าสำหรับผมนกฝึกนี่ก็คือต้องลงดินขันแล้วครับนั่นจังสิเอิ้นนกฝึก แต่ว่าของผมนี่สิเป็นพร้อมฝึกหรือว่านกคึกชานเออเอิ้นเอิ้นได้สองอย่างครับผม ก็เดินทางสองตัวแหละครับมื้อนี้ เตรียมกล้องไว้เรียบร้อยครับผม แต่ว่าก็ ก่อนส่งก็มาอัปเดตงานเพนียดก่อนครับผมให้เบิ่งก่อนว่านี่ครับ พร้อมส่งแล้วนะครับเนาะ ตอนเอามากะ น้ำคุณพ่อเฉวียนกะมันเป็นสีคันควงมันเพียงเป็นเหลี่ยมๆอยู่ครับ มันเงาเกินไปมันเหลี่ยมเกินไปผมยันนกตกใจ นี่นะครับผมก็เลยใส่สีธรรมชาติ เป็นสีอ่า นี่ครับ ธรรมชาติครับผมนี่ เป็นสีน้ำตาลครับสีเดียวกันกับไม้เลยนี่ นี่ครับผม สองสามใบครับผมวันนี้เดินเดินทางสามใบ นะครับ หนึ่งสองสามสามใบฟังนั่นครับนี่ส่วนสองใบนี้นี่ก็ล้ออาจารย์เพิ่น โอนตังมาก็คือได้ส่งนะครับเนาะนี่ สองใบนี้อย่าอย่าใบนี้ก็ใบนี้ครับ ว่าใบหนึ่งสอง ไปหมองเดียวกันครับนะหนึ่งสอง สองใบนั้นไปหมองเดียวกันครับหลังนั้นก็ไปอีกหมองนึง นี่ครับผม กะ เพนียดก็นี่แหละครับตามนี้ ส่วนนกเดี๋ยวบ่รู้มันสิ ขันให้ฟังบ่เดี๋ยวครับ มันน่าจะบ่ทันขันหรอกตอนนี้เดี๋ยวผมสิถ่ายตอนมันขันให้ฟัง นกก็มีสองตัวครับผม ส่วนเลี้ยงเพนียดกับประมาณนี้ครับผมก็รอเดินทางครับเมื่อเนี่ย ครับผมนกกับสองตัวนะครับเนาะ ตัวนี้ไป มุกดาหารครับ ส่วนตัวนั้น ไปอุดรครับตัวอยู่กลาง ครับมีสองตัวนี่ครับ ไปอุดร มุกดาหาร นี่ครับ นก เป็น พ่อแม่เดียวกันนะครับเนาะ แต่ว่าตัวนี้นิ่งกว่าครับ ตัวไปมุก มุกดาหารนี่สินิ่งกว่าแต่ว่าตัวนั้นสิติดเปรียวแน่อย่างน้อยครับตัวไปอุดร ขันอยู่หันนะครับเนี่ยขันอยู่ นี่ครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวครับผมก้อนเขากล้องพร้อม นี่ครับ นี่ขันอยู่มันขันอยู่ ขันดีอยู่ครับตัวนี้ก็ขันดีกันแต่ว่าตัวนี้นิ่งกว่าเพราะว่าตัวนี้อยู่นี่ครับหน้าประตูบ้านได้เนี่ยต่ำๆตัวนี้อยู่ใกล้คนกว่าครับ ตัวนี้ก็สินิ่งกว่าอยู่ เดี๋ยว ไปฟังเสียงขันเบื้องแต่ละตัวครับผมสิไปถ่ายไกลๆเบื้องตอนมันขันเดี๋ยว ส่วนเนี่ยครับรายละเอียดเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกรอบครับเดี๋ยวคร่าวๆกับประมาณนี้ครับนี่มีตัวนี้ กับตัวนั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเป็นตัวๆไปครับผม ครับผมตัวนี้ไปมุกดาหารครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ไปมุกดาหารครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะไปอุดรครับ นี่ครับ เสียงขันกับประมาณนี้ครับผม ครับผมตัวนี้ไปอุดรนะครับเนาะตัวนี้ เสียงขันกับประมาณนี้ครับผมนกยัง เปียวๆน้อยนึง นะครับ ก็เดินทางไปอุดรนะครับเนาะนกตัวนี้ นะครับ เสียงขันกับประมาณนี้ครับผม ครับผมนี่แหละตัวที่ว่าจะไปอุดร ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ ครับผมตัวนี้ไป มุกดาหารนะครับเนาะ ตัวต้นนี่ครับห่วงขา ห่วงขาสีฟ้าครับ ลูกบาโก นกคึกช้านั่นแหละครับผม เหี่ยวคู กะอายุกับ แปดเก้าเดือนแล้วครับระหว่างนี้แหละครับนกกะจิ ประมาณแปดเดือนนะครับตัวนี้คิดว่า บ่แปดก็เก้า ก็ เริ่มสู่นกแล้วล่ะครับ นี่ครับก็ให้เชือกเส้นไหมนะครับเนาะเชือกสายหลังเส้นไหม ส่วนสายนี่มันเก่าแล้วครับผมก็จะตัดถิ่มเลย ก็จะติดแต่สายหนากับไข่จิ้งจกไป นะครับตัวต้น นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเอาเขอกล้องนี่แหละครับผม ให้ นี่ครับห่วงขาสีฟ้า อ่ะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาเขอกล้องเลยครับตัวนี้ ครับผมในการอีกตัวหนึ่งนะครับนะตัวนี้ไปอุดรครับผม กับห่วงขาสีฟ้าขึ้นครับ ลูกบาโก้ครับตัวนี้เปียวแน่จังน้อยครับ จับลงมาหันดิน หัวไปตำตะไคร้ครับขนหัวหยุ่งเลยครับเนี่ย นี่ครับ นกมันสีเปียวแน่จังน้อยครับตัวนี้ แต่เสียงขันก็ตามคลิปครับผมทั้งสองตัวเลย ตัวนี้ก็ให้สายหลังเส้นไม้ครับผม เส้นนี้ตัดถิ่มเลยครับเนี่ยเก่าแล้วเส้นเนี่ย นี่ครับนก กับว่าซ้ำแคปานใดดอกแต่ว่า แต่ว่าเอาลงมาว่าหันมันหนึ่ง ดิ่นแน่จังน้อยอยู่ครับเนี่ย ครับตัวตน ก้อนเข่ากล้อง อ่ะครับผมกัน นี่ครับอีกตัวหนึ่งกัดเย้าเข่ากล้องครับผมมันเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอานกเข่ากล้องครับนี่ กล้องเขา เตรียมกล้องเรียบร้อยครับเดินทางครับผม ก็ นี่นะครับ หางหวนเบิดครับเพราะว่านกมันดิ้นครับผม เดี๋ยวเอาเข่ากล้องครับ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับเนาะ เดินทางครับ ไป มุกดาหารกลับไปอุดรนะครับเนาะ ตัวนี้ไปมุกดาหารตัวนั้นไปอุดรครับผมก็ นะครับ เดินทางวันนี้ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม รอรับครับ ฮอนมืออื่นแหละครับคิดว่า นี่ครับ เดินทางวันนี้ถึงพรุ่งนี้ครับผมแล้วก็ส่วนพะเนียดนะครับเนาะนี่ พะเนียดก็ห่อประมาณนี้ครับผมห่อ การห่อพะเนียดผมสิบ่ห่อใส่ลังครับเพราะว่าผมสิห่อแบบนี้ นี่ครับผม เดินทางสามใบก่อนครับอีกสองใบยังมาทันติดต่อมาครับผม ยังเงียบอยู่ไม่รู้ว่าจะหลุดจองหรือเปล่าแต่ว่าก็น่าจะเอาอยู่ครับ เดี๋ยวมือแรงคอยโทรเช็คอีกรอบครับผมว่า ยังรับอยู่บ่ พอ เพิ่นอ่านไลน์แล้วเพิ่นกับยังบ่ทันตอบมานะครับเนาะอีกท่านหนึ่งแต่ว่าอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาหาแต่มื้อเช้าแล้วล่ะครับ ว่าสิโอนเงินให้มื้ออื่นเช้าว่าซั่น เดี๋ยวก็แลงนี่เดี๋ยวค่อยโทรเอาที่อยู่ครับผม ก็อีกสองหลังก็เอาไว้ ก่อนครับเดินทาง สามหลังก่อนมื้อนี้ นี่นะครับ หมูนกขัดที่เหลือหมูนี่ยังบ่ทันผูกขาครับผมนี่ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ครับ นี่ยังบ่ทันผูกขาครับผมนี่ นี่ครับ ก็เสียงสวยๆครับสองตัวนี้ นี่แหละครับก็จะได้เอาขึ้นชานแทนนี่นะครับชุดพีเนี่ยครับนี่ แบ่งตัวพีไปแล้วก็เอาน่องนะครับขึ้นชานแทนมาเนี่ยเฮา ก็สิเป็นตัวนี้แหละครับขึ้นชานกับตัวนี้นี่ นี่ครับขึ้นชานแทนสองตัวนี้ ชานเขาก็ทำความสะอาดครับบัดนี้ อ่ะมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็สิได้ไปส่งเลยแหละครับเดี๋ยวยันไปสนีปิดก่อน กะนกก็ล้อส่งคือกันแหละครับผมมื้อนี้ก็ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม